สวัสดีครับ วันนี้พบกับคุณครูไออีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนกันต่อในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เราเรียนต่อในหน่วยของเศรษฐศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจครับ โอเคครับ จะเป็นอย่างไรไปเรียนพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เรื่องหัวข้อในวันนี้ครับก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ หนึ่ง นักเรียนอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาลที่มีต่อระบบเศรษฐกิจได้ สอง ครับ จับนักเรียนจำแนกความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาลได้ สาม นักเรียนมีความสนใจศึกษาเรียนรู้ความสัมพันธ์ทางระบบเศรษฐกิจในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ มาดูความหมายของหน่วยเศรษฐกิจกันก่อนเลยดีกว่าว่าคืออะไร หน่วยเศรษฐกิจก็คือบุคคลหรือองค์กรที่ทำหน้าที่ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ได้แก่การผลิตการบริโภคและก็การแลกเปลี่ยน มาดูประเภทของหน่วยเศรษฐกิจกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับคือหน่วยครัวเรือนนะครับหน่วยครัวเรือนนั้นคือหน่วยเศรษฐกิจที่ประกอบด้วยบุคคลตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปมีบทบาทในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับ ก็คือครอบครัวของเรานะครับ หน่วยครัวเรือนนั้นนะครับมีบทบาท อาจจะเป็นได้หลายอย่างเลยนะครับ เช่นดูตามตัวกราฟนะครับหน่วยครัวเรือนนั้นสามารถเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตได้นะครับ ก็คืออาจจะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตก็มีที่มีทั้งหมดอะไรบ้างครับสี่อย่างด้วยกันนะครับที่ดินนะครับอาจจะเป็นเจ้าของที่ดินก็ได้นะครับหรือเป็นเจ้าของทุนก็ได้นะครับทุนก็อาจจะเป็น ในรูปแบบของเครื่องจักรนะครับอาจจะเป็นรถหรือจะอะไรพวกนี้ก็เป็นทุนทั้งนั้น นะครับหรือจะเป็นผู้ผลิตเองนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นเกษตรกรเนี่ยก็คือเป็นผู้ผลิตนะครับ เป็นผู้ผลิตผลิต สมมติปลูกกล้วยเราก็เป็นผู้ผลิตเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับก็เป็นผู้บริโภคอันนี้ก็จำเป็นอยู่แล้วนะครับทุกครอบครัวก็ต้องมีการซื้อของนะครับซื้อของเพื่อมาใช้สอยต่างๆนะครับ ต่อไปครับประเภทที่สองก็คือหน่วยธุรกิจนะครับ หน่วยธุรกิจคือหน่วยที่ทำหน้าที่นำเอาปัจจัยการผลิตนะครับมาดำเนินการผลิตซึ่งจะทำให้เกิดสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการสินค้าและบริการของผู้บริโภคนะครับ หน่วยธุรกิจนั้นก็ต้องมี ปัจจัยการผลิตทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันนะครับคือที่ดินทุนผู้ประกอบการและก็แรงงานนั่นเองนะครับที่เราเคยเรียนมาแล้ว ต่อไปครับหน่วยที่สามหน่วยรัฐบาลหน่วยรัฐบาลก็คือหน่วยงานต่างๆของทางราชการนะครับหรือรัฐวิสาหกิจนะครับมีหน้าที่ควบคุมดูแลและให้บริการเกี่ยวกับด้านชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนครับไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์หรือกำไรใดๆเลยนะครับ บทบาทหน้าที่ของหน่วยรัฐบาลนะครับหนึ่งเป็นทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและเจ้าของปัจจัยการผลิตในระบบเศรษฐกิจนะครับตัวอย่างอันนี้ก็เป็นอย่างเช่นการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ หรือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อีกอันนึงก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยพวกนี้ก็เป็น ทั้งเป็นหน่วยของรัฐบาลและก็รัฐวิสาหกิจทั้งนั้นเลยนะครับ สอง อำนวยความสะดวกในด้านปัจจัยพื้นฐานเช่นบริการด้านสาธารณูปโภคบริการไฟฟ้าน้ำประปาและการซ่อมสร้างบำรุงถนนให้แก่ประชาชนนะครับอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับประชาชนนะครับ บทบาทหน้าที่ข้อที่สามจัดหารายได้โดยการเก็บภาษีจากประชาชนครับเพื่อไว้ใช้จ่ายในการบริหารและพัฒนาประเทศนะครับโดยกำหนดเป็นนโยบายนะครับ หน้าที่ข้อที่สี่นะครับรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองครับระงับและตัดสินข้อพิพาทและป้องกันประเทศครับ อ่าอันนี้ก็คือทั้งหน่วยเศรษฐกิจทั้งสามหน่วยนะครับมีหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจหน่วย รัฐบาลนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของแต่ละหน่วยนะครับหน่วยรัฐบาลก็มีกระทรวงสาธารณสุขด้านเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆนะครับ กระทรวงศึกษาธิการก็เรื่องการศึกษานะครับการประปาการรถไฟนะครับก็เป็นพวกเกี่ยวกับสาธารณูปโภคต่างๆหน่วยธุรกิจนะครับก็เช่นร้านขายของชำบริษัทต่างๆห้างสรรพสินค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วยธุรกิจก็คือหวังผลกำไรนั่นเองนะครับหน่วยครัวเรือนหน่วยครัวเรือนก็คือครอบครัวนะครับก็จะมีครอบครัวต่างๆนะครับที่ทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับ ต่อไปครับอีกหน่วยหนึ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันนะครับในระบบเศรษฐกิจก็คือธนาคารนะครับธนาคารนั้นก็คือ อ่าเป็น หน่วยที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับด้านการฝากเงินถอนเงินนะครับแล้วก็ให้กู้ยืมเงินต่างๆนะครับ อันนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของทั้งสามหน่วยรวมทั้งธนาคารเป็นสี่หน่วยนะครับว่าเป็นอย่างไร อ่ามาดูความสัมพันธ์แรกนะครับนักเรียนดูตามข้อที่หนึ่งนะครับอ่านักเรียนอย่าอย่างงกับเส้นมันนะครับนักเรียนดูอ่าข้อที่หนึ่งนะครับปัจจัยการผลิตนะดูจากหน่วยครัวเรือนโยงไปหาอะไรครับโยงไปหาหน่วยธุรกิจนั่นเองนะครับดูซิว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ เขาบอกว่า หน่วยครัวเรือนนะครับ โยงไปหาหน่วยธุรกิจนะครับให้ปัจจัยการผลิตแก่หน่วยธุรกิจครับเพื่อใช้ไปผลิตสินค้าและบริการนะครับปัจจัยการผลิตก็แก่ที่ดินทุนแรงงานผู้ประกอบการนะครับนักเรียนมองภาพง่ายๆสมมติว่าครอบครัวนักเรียนนะครับอ่า อ่าเป็นทำงานนะครับในโรงงานนะครับเนี่ยเราก็จะเป็นแรงงานนะครับเพื่อ มาเป็นส่วนหนึ่งของอ่าโรงงานนะครับซึ่งเป็นหน่วยธุรกิจอย่างนี้นะครับเป็นต้น อันนี้ก็เป็นภาพให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับมีที่ดินทุนแรงงานผู้ประกอบการนะครับ หรือบางทีเราอาจจะเป็นเจ้าของโรงงานนะเราก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการเหมือนกันนะครับก็จะไปโยงเข้าไปหาหน่วยธุรกิจนะครับ มาดูข้อที่สองนะครับข้อที่สองโยงจากหน่วยธุรกิจไปหาหน่วยครัวเรือนบ้างนะครับเป็นค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตต่างๆนะครับว่าหน่วยธุรกิจนะครับให้อะไรกับหน่วยครัวเรือนบ้าง นะครับหน่วยธุรกิจนั้นนะครับหน่วยครัวเรือนเนี่ยจะได้รับเป็นค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตนะครับให้กับ หน่วยธุรกิจเนี่ยต้องให้กับหน่วยครัวเรือนนะครับซึ่งได้แก่พวกอะไรบ้างเช่นค่าเช่าสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินนะครับเราก็ได้ค่าเช่านะครับจากโรงงาน ดอกเบี้ยต่างๆค่าจ้างสมมุติเราเป็นพนักงานนะครับในโรงงานเขาก็ต้องจ่ายค่าจ้างมาให้เรานะครับซึ่งเราเป็นครอบครัว นะครับกำไรสมมุติเราเรา มีหุ้นส่วนนะครับกับทางโรงงานเราก็ได้กำไรมาเป็น เป็นเงินในครอบครัวใช้จ่ายนะครับเป็นต้น อันนี้ก็เป็นภาพให้เห็นชัดเจนนะครับ มาดูผลตอบแทนนะครับ อของปัจจัยการผลิตทั้งสี่อย่างนะครับที่ดินได้ผลตอบแทนก็คือค่าเช่านะครับ ทุนได้กำไรก็คือสมมุติว่าเรามีหุ้นส่วนเราก็จะได้ดอกเบี้ย แรงงานสมมุติเราเป็นแรงงานเราก็ได้ค่าจ้างครับผู้ประกอบการถ้าเราเป็นเจ้าของเองเราก็ได้กำไรจากการขายของต่างๆนะครับ ต่อไปครับมาดูข้อที่สามกันนะครับ ข้อที่สามก็คือสินค้าและบริการนะครับ จาก หน่วย ธุรกิจนะครับไปหาหน่วยครัวเรือนนะครับมีอะไรบ้าง หน่วยธุรกิจนะครับก็จะให้ผลิต สินค้าและบริการจำหน่ายให้แก่หน่วยครัวเรือนครับ หน่วยธุรกิจนะครับก็จะจำหน่ายนะครับหน่วยครัวเรือนก็ต้องซื้อของนะครับเวลาจะซื้ออะไรเข้าบ้านนะครับเราก็ต้องซื้อจาก ห้างสรรพสินค้าหรืออะไรต่างๆร้านค้านะครับเข้าบ้าน อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายของหน่วยครัวเรือนนะครับ ต่อไปครับมาดูข้อที่สี่กันบ้างนะครับด้านบนหน่อยนะครับตรงกลาง นะหน่วยครัวเรือนนะครับ โยงไปหาหน่วยธุรกิจนะครับเป็นเกี่ยวกับด้านค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการครับ หน่วยครัวเรือนนะครับก็จะนำเงินนะไปซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยธุรกิจนะครับคือเอาเราก็คือใช้จ่ายนะครับ เห็นไหมครับหน่วยครัวเรือนซื้อของจากหน่วยธุรกิจนะครับก็คล้ายๆข้อที่แล้วนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ห้านะครับตรงกลางนะครับหน่วยครัวเรือนโยงไปหาธนาคารนะครับเกี่ยวกับเรื่องการออม หน่วยนักเรียนดูตรงสีม่วงนะครับหน่วยครัวเรือนโยงไปหาการออมนะครับหาธนาคารนะครับ เงินที่เหลือจากการบริโภคของครัวเรือนนะครับก็จะไปเก็บออมไว้ที่ธนาคารนะครับก็คือเราฝากเงินไว้ในธนาคารนั่นเอง นะครับฝากเงินเข้าไปในธนาคาร จากครอบครัวของเรา ข้อที่หกครับการลงทุนตรงกลางนะครับหน่วยธุรกิจโยงไปหาธนาคารนะครับดูซิว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร หน่วยธุรกิจนะครับก็จะทำยังไงครับถ้าจะลงทุนต่างๆก็ต้องกู้เงินครับกู้เงินจากธนาคารนะครับเพื่อนำเงินไปลงทุนนะครับอ่า อย่างเงินต่างๆนะเราก็ไปต้องไปยื่นนะครับยื่นกู้เงินจากธนาคารนะครับ อ่าก็คือหน่วยธุรกิจนะครับจะทำอะไรก็ตามก็ต้องไปขอกู้จากธนาคารนะครับเพื่อได้เงินมามาหมุนเวียนนะครับในการดำเนินธุรกิจต่างๆนะครับ ต่อไปครับมาดูข้อเจ็ดและข้อแปดนะครับเดี๋ยวเรียนดูตามนะครับข้อเจ็ดเนี่ย โยงจากหน่วยธุรกิจนะครับ โยงไปหารัฐบาลนะครับก็คือเรื่องของภาษีนะครับ แล้วก็ครัวเรือนเหมือนกันครับโยงไปหารัฐบาลเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของภาษีดูสิครับว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง หน่วยธุรกิจนะครับกับหน่วยครัวเรือนเนี่ยนะครับ ต้องเสียภาษีให้แก่รัฐบาลนะครับอ่าโอเคนะครับก็เป็นภาษีทั้งภาษีเงินได้ต่างๆนะครับเราทำอะไรก็ตามก็ต้องมีการเสียภาษีนะครับ อ่าเห็นไหมครับดูจากรูปนะครับอ่าครอบครัวนะครับมีรายได้นะครับถ้าเกินเกณฑ์อ่าตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดก็ต้องมีการเสียภาษีนะครับ รวมถึงธุรกิจต่างๆจะขายอะไรก็ตามก็ต้องมีการอ่าผ่านรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็จะกำหนดนะครับตัว ภาษีนะครับ มาดูด้านล่างสุดเลยนะครับข้อเก้าแล้วก็ข้อสิบนะครับ รัฐบาลนะครับโยงไปหา หน่วยธุรกิจและก็หน่วยครัวเรือนนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับข้อเก้ากับข้อสิบนะครับเห็นไหมครับตรงกลาง รัฐบาลโยงไปหาหน่วยธุรกิจหน่วยครัวเรือนรัฐบาลตอบแทนอะไรกับหน่วยธุรกิจหน่วยครัวเรือนบ้าง รัฐบาลเนี่ยก็นำเงินที่ได้จากการเก็บภาษีนะครับไปใช้จ่ายเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและส่วนรวมในเรื่องอะไรบ้างเอ่ย อ่าเช่นเรื่องของ อ่ารูปโรงเรียนใช่ไหมครับด้านล่างนะครับอ่าก็มีการ อ่ามาพัฒนาโรงเรียนต่างๆพวกนี้ก็เป็นเงินของรัฐบาลนะครับหรือโรงพยาบาลนะครับ ถนนหนทางนะครับพวกนี้ก็ต้องใช้เงินรัฐบาลเพื่อสร้างนะครับโรงไฟฟ้านะครับการขยายเกี่ยวกับด้านไฟฟ้าต่างๆหรือการป้องกันประเทศนะครับมีการ ดำเนินการในการป้องกันปกป้องประเทศจากทหารนะครับไปจ่ายเงินเดือนทหารต่างๆ โอเคนะครับเราก็เห็นภาพแล้วนะครับของ ความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจนะครับคุณโยงไปดูข้อสุดเนี่ยครับสุดท้ายนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบเรื่องด้วยกัน นะครับที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ กับความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจนะครับทั้งสี่หน่วยด้วยกันนะครับโอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูใบงานนะครับ ใบงานวันนี้นะครับ เรื่องของความสัมพันธ์ของผู้ผลิตผู้บริโภครัฐบาลและธนาคารนะครับ ก็คือหน่วยเศรษฐกิจนะครับ ชื่อนามสกุลนักเรียนเขียนเหมือนเดิมนะครับให้เรียบร้อยนะครับชั้น คำชี้แจงให้นักเรียนสรุปความรู้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภครัฐบาลและ ธนาคารนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ดูตรงกลางเลยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภครัฐบาลและธนาคารผู้ผลิตก็หมายถึงหน่วยธุรกิจนะครับมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับนักเรียนเขียนลงมาเลยนะครับผู้บริโภคคือหน่วยครัวเรือนนั่นเองมีหน้าที่อะไรบ้าง ธนาคารมีหน้าที่อะไรหน่วยรัฐบาลมีหน้าที่อะไรนะครับแตกนะครับแตกอ่าเป็นแผนผังความคิดนะครับเขียนลงมานะครับเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนมาดูด้านล่างนะครับ จากภาพนะครับสรุปความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภครัฐบาลธนาคารว่า สัมพันธ์กันอย่างไรนะครับนักเรียนอธิบายคร่าวๆนะครับว่า ความสัมพันธ์ของทั้งสี่อันเนี้ยนะครับมันสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างนะครับ ธนาคารนะครับให้กู้เงิน ให้ผู้ผลิตนะครับผู้กู้เงิน หน่วยครัวเรือนมีการฝากเงินเข้าไปหาธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเชื่อมโยงกันนะครับอธิบายพอเข้าใจนะครับ โอเคนะครับอย่าและอย่าลืมนะครับตกแต่งใบงานให้สวยงามนะครับมีคะแนนเพิ่มเหมือนเดิมครับ โอเคครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับบทเรียนนี้ค่อนข้างใช้ความเข้าใจเหมือนกันนะครับนักเรียนค่อยๆดูตามนะครับและดูแล้วก็คิดตามนะครับแล้วก็หยุดนะครับเสร็จแล้วถ้าไม่เข้าใจนะครับวนมาดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือนักเรียนอยากเข้าใจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับอยากสอบถามคุณครูก็ยินดีครับสามารถติดต่อมาทางกลุ่มไลน์เราได้เหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้นะครับคุณครูก็มีแค่นี้นะครับ โอเคครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเราติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วครับ สวัสดีครับ